เรื่องของสาวแมทภีรนีย์กับหนุ่มสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยวงในเขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะเอ่อเล่าเรียงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นไปเป็นมายังไงนะคะคุณผู้ชมโดยเขาเล่าว่าเพื่อนเอ่อของผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งไปเจอสาวแมทภีรนีย์ค่ะคุณผู้ชมกับไฮโซโพกอยู่ที่ผับด้วยกันแล้วก็มีการเข้าไปส่อง ไอ จี ของทั้งคู่นะคะว่ากำลังออกกำลังกายในยิมเดียวกันถึงแม้ว่าจะไม่มีรูปคู่นะคะคุณผู้ชมแต่ก็รู้ว่าอยู่ที่เดียวกันและทั้งคู่เนี่ยก็ไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็บอกว่าไม่แปลกนะคะเพราะว่าสาวแมทกับไฮโซโพกเนี่ยออกมายอมรับนะคะบอกว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ไม่แปลกนะคะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยก็มีการเจอหนุ่มสงกรานต์กับสาวอื่นนะคะที่ไม่ใช่สาวแมทชื่อย่อมอม้าเหมือนกันค่ะส่วนความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ต้องรอให้ทางสงกรานต์แล้วก็สาวมอม้าเนี่ยออกมาพูดเอง จากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็มีเพจดังนะคะได้มีการโพสต์ภาพดาราสาวสวยนะคะมายด์ณภศศิออกไปตีกอล์ฟค่ะคุณผู้ชมโดยมีแมทธิวดีนแล้วก็สงกรานต์เตชะณรงค์อยู่ด้วยและมีการระบุข้อความเอาไว้นะคะว่าส่องแฟชั่นชุดตีกอล์ฟสาวมายด์ณภศศิ เป๊ะยังกับเดินบนรันเวย์นี่คือสิ่งที่เพจดังเขาโพสต์นะคะคุณผู้ชมพอภาพนี้เนี่ยมีการออกไปค่ะทางผู้จัดการของสาวมายค่ะก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเดี๋ยวให้สาวมายเป็นคนพูดชี้แจงเองต่อมาค่ะคุณผู้ชมนิวเคลียร์หรรษาก็มีการโพสต์ภาพค่ะที่สาวแมทเนี่ยกำลังยื่นกระดาษที่เขียนขอเพลงซึ่งเพลงที่ขอเนี่ยชื่อว่าอยากเจอคนจริงใจบายดวงตาคงทองจุ๊บจุ๊บอกหักค่ะแล้วก็เขียนแคปชั่นแท็กไปหาสาวแมทค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่าดูเพลงที่เธอขอกับเพลงที่นักร้องร้องเรียกว่าชัดเจนกับสถานะล่าสุดของเธอตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่นิวเคลียร์โพสต์นะคะคุณผู้ชม และวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะก็มีการออกมายืนยันความสัมพันธ์ของสงกรานต์กับสาวมายด์ณภศศินะคะเป็นภาพที่อยู่ที่สนามกอล์ฟด้วยกันแล้วคนโฟกัสที่สาวมายด์เต็มๆเพราะว่าสาวมายด์เนี่ยเริ่มมีการตีกอล์ฟตั้งแต่เดือนธันวาค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ไปร่วมงานแต่งของแพทริเซียกับโน้ตวิเศษซึ่งวันนั้นเนี่ยสงกรานต์ไม่ได้พาสาวแมทไปด้วยนะคะคุณผู้ชมและวงในก็ออกมาบอกนะคะว่าผู้หญิงคนนั้นอักษรมอม้าก็คือสาวมายนี่แหละที่พูดถึงกันและยังบอกอีกนะคะว่าแมทเนี่ยไปเจอมายกับสงกรานต์ที่ทองหล่อก็เลยเกิดประเด็นแล้วก็มีการแคปชั่นใส่ชุดไทยนะคะแคปชั่นเอาไว้นะคะว่าอยากเกิดก็เปิดมาและช่วงหลังๆเนี่ยก็เห็นสาวมายไปเช็คอินที่เขาใหญ่อยู่บ่อยๆค่ะคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่วงในเนี่ยเขาออกมาเล่าเรียงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นสำหรับประเด็นของแมทภีรนีย์สงกรานต์เตชะณรงค์แล้วก็มายด์ณภศศิค่ะคุณผู้ชม